Anniversary สรุปสามหรือสี่ปี สี่ลูก
แต่งสามแต่แต่ว่าคบกันมาสี่คือภรรยาภรรยาแกก็นับหมดเนี่ยผมว่านะเป็นประเด็นยังขำกันอยู่เลยเมื่อวานก็ยังบอกภรรยาบอกลงสี่ทำไมเนี่ยเดี๋ยวก็เป็นเรื่องอีกอะ
ค่ะ
มีเถียงกันไหมคะ
ไม่ก็ขำๆกันไปคือแบบเออก็ดีนะคนก็ให้ความสนใจเพราะเขาก็รักเราดีก็ happy
ค่ะ
ครับ
Why you so sweet คะ Why you so sweet
ก็ ก็แต่งงานแล้วมันดีก็ดีครับ
มีของขวัญอะไรให้กันไหมคะ
ก็มีก็ของขวัญวันเกิดแหละครับผมก็ที่อเมริกาก็ซื้อ ของขวัญให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะพอจะบอกได้ไหมคะว่าเป็นอะไรเอ่ย
นาฬิกาครับนาฬิกา
ค่ะก็ราคาเรือนเจ็ดแปดหลัก
ก็ประมาณนึงครับประมาณนึง ของเก่าซื้อ antique ให้ซื้อแบบว่าเป็นนาฬิกาโบราณ
ค่ะ ให้นาฬิกาคือจะได้มีเวลาอยู่ด้วยกันเหรอคะ
เปล่ากระเป๋าเยอะแล้วก็เปลี่ยนเป็นนาฬิกา
เห็นวุ้นบอกว่า
คือจริงๆแล้วคือฉลากไงมันเป็นสายหนังเนี่ยอันนี้ใส่ด้วยกันได้
เห็นวุ้นบอกว่าไม่ค่อยมีเวลาอยู่ด้วยกัน
ครับ ใช่ทำงานก็ตอนนี้ยังโอเคอยู่ก็ยังหลวมๆอยู่บ้างเลยแต่ว่าพอสักหลังกลางเดือนหน้าไปแล้วเลยก็คงจะ ฮะก็คงจะวุ่นไปอีกหกเดือนเพราะวุ้นเองก็ละครสองเรื่องผมก็ละครสองเรื่อง รายการก็พอๆกันอยู่ก็ ฮะเจอกันตอนตื่นตอนนอนพอครับจะได้คิดถึงกันเยอะ
ค่ะทริปยุโรปเป็นไงบ้างคะเล่าให้ฟังหน่อย
ๆไปนิวยอร์กครับไปอเมริกาครับก็ดีครับได้เจอเพื่อนเหนื่อยฮะเหนื่อยเพราะพอเจอเพื่อนปุ๊บรู้สึก
ไปเออนิวยอร์ก
เหมือนเป็นภาระนะเหมือนแบบเออเราจะต้องเราก็อยากเจอให้ครบทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ เราก็ต้องพุชตัวเองให้เจอทุกคนด้วยทุกคนเขาก็ ต้องแบบหยุดงานอะไรมามามาดูแลเรามาอยู่กับเราเลยก็เลยเหมือนเป็นเป็นภาระเพื่อนๆไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ดีครับเพื่อนๆก็ดูแลดีก็ทุกคนก็ อบอุ่นนะเพราะว่าจัดงานวันเกิดให้วุ้นที่นู่นอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็เพื่อนๆเราอะไรเงี้ยแต่ว่าคือก็เคยวุ้นเคยเจอกันมาแล้วอะไรเงี้ยครับเขาก็ happy ดีก็รู้สึกอบอุ่นดีก็โชคดีก็มีแป้งไปด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะได้ปั๊มน้องนิวยอร์กไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้ปั๊มครับ <laughs> ครับ
ไปพักผ่อน
พักผ่อนครับผมครับ
พี่คริสคะขอถามถึงเรื่องไสยศาสตร์นิดนึงเห็นพี่วุ้นบอกว่าพี่คริสเคยโดนทำของใส่อะไรอย่างงี้
ไสยศาสตร์ คือคือวุ้นให้สัมภาษณ์ว่ามีมีข่าวว่าวุ้น
เล่าให้ฟัง
วุ้นทำนะนะของใส่
วุ้นทำของใส่ชาคริสแต่วุ้นบอกว่าจริงๆไม่แต่ว่าชาคริสเคยเล่าให้ฟังว่าเคยมีคนทำ
เคยมีคนทักเฉยๆว่าว่าแบบเออเคยแบบมีแบบว่าพยายามจะทำแต่เราก็โชคดีมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอะไรอย่างเงี้ยมันก็เออก็กระเด้งกลับไปอะไรประมาณนี้เราก็ไม่รู้คือเขาเล่าคนเขาก็ทักมา
ค่ะตกใจไหมคะตอนที่ทราบว่าแบบ
ผมก็ บ้องบ้องขนาดนี้จะมาทำอะไร <laughs> ก็แบบว่าเอา
เป็นเรื่องใหญ่ไหมพี่คิดตอนนั้น
ไม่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 ก็ไม่มีอะไรก็ก็จะมีคนมาทักอ่ะเราก็ไปแก้ไปทำตามพิธีอะไรแบบนี้ปกติไหว้เว้ย
ทำพิธีพระ
อะไรอย่างนั้นใช่ใช่ก็ถวายนู่นปล่อยนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
มีสื่อไหมคะว่าเป็นใครทำหรืออะไร
โอ้ไม่รู้หรอกครับคือปวดหัวเปล่าๆจะไปอยากรู้ทำไมเราก็ไม่เคยคิดร้ายอะไรกับใครก็ปล่อยไปตาม
ค่ะแล้วก็
อย่างข่าวที่เออพี่วุ้นเขาทำของใส่ละข่าวนี้เป็นยังไง
ธรรมชาติ ทำอีกได้ไหม
อ๋อย อ๋อยอ๋อย แล้วรู้สึกไงกับข่าวนี้คะว่าตลกไหมหรือแบบเออ
เออ อันไหนเอ่ย
เรื่องแบบวุ้นทำทำให้ชาคริตหลงรักหัวปักหัวปั๊มอะไรเงี้ยค่ะ
เหรอมีข่าวด้วยเหรอไม่รู้เรื่องเลยเหรอเหรอก็ก็ดีก็ดี ก็ดี
แล้วหลงรักไหมคะ
บ้าไม่ต้องทำก็ดีก็รัก
อ่ะเมื่อไหร่มีน้องกันเนี่ย
ยังยังอีกสักสามปีสี่ปีนู้น เลื่อนไปก่อนเลย ฮะเพราะว่าไม่รีบคือเขาเองก็ยังทำงานได้เยอะแล้วเดี๋ยวยุคนี้สมัยนี้ผมว่าก็คงไม่ได้อยู่ที่อายุมั้ง เราอยู่ที่การทำตัวมากกว่า ทุกวันนี้ผมยังนึกว่าผมสิบแปดอยู่เลย
ค่ะเขาบอกว่าบุญยิ่งแต่งยิ่งฮอตพี่พี่คริสห่วงไหมคะ
เนอะสวยขึ้นเนอะ
เออ
ทำไมแล้วเราเป็นไงบ้าง
มีมีห่วงไหมคะบางทีแบบถ่ายเซ็กซี่หรือหนุ่มๆ
หวงอยู่แล้วก็หวงตลอดแหล้วครับก็หวงหวงหวงเกินหน้าที่มาก หวงจนน่ารำคาญ
แล้วยังต้องดูแลเรื่องเสื้อผ้าอยู่ไหมคะ
ปล่อยเถอะทำใจแล้วครับ
แต่เขาสวยขึ้นเนาะ
ไม่หรอกคือคือก็อย่างที่บอกแหละคือมันเป็นเรื่องของงานมากกว่าว่าแบบคนก็ expect ที่อยากจะเห็นเขาสวยให้เขาเห็นเขาแบบเซ็กซี่ซึ่งเขาเองก็เป็นคนพอใส่แล้วเขาก็เซ็กซี่เขาก็สวยนะแต่ว่าพออยู่ที่บ้านแกก็ย้ายยายอ่ะแบบว่า ใส่ชุดวอร์แบบจะขี้หนาวไปไหนเนี่ย <laughs> แบบว่าไม่ใส่อะไรบ้างก็ได้นะ
อุ้ย